Mind&Nat
บันนี่เอาเรือไปไหนมาเนี่ย
โอ้โหน้ำลึกก็ไม่บอกชายเกิล
ว่าแต่เธอเอาเรือออกไปไหนมาน่ะ
อ๋อไปขับเรือเล่นมา
วันนี้นะเรามาเที่ยวทะเลกันอย่างเจ๋งเลยอะเกาะวันเนี้ย
ง่วง
โอ้ยเธอไม่ enjoy กับทะเลหน่อยเหรอ
Enjoy ชายเกิล
มันดูแบบสดชื่นมากเลยนะที่เกาะเนี้ยน่ะ
จริงด้วยชายเกิลดูดิฉันทะเลาะกับต้นไผ่อายะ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 
<laughs> ต้นไผ่แบบไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะบันนี่
อุ้ยแต่ว่าเกาะนี้เหมือนเป็นเกาะที่เราเคยมาเที่ยวกันหลายครั้งเลยนี่ชายเกิล
ใช่ใช่ใช่รอบก่อนนะเว้ยบันนี่
นี่ย่างก้น
<laughs>
อ่า
โอ้ยฉันเริ่มได้กลิ่นไม่ไหม้ฉันว่ากลิ่นไหม้ที่ก้นเธอแล้วแหละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาปิ้งปลากินกันดีกว่า
แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาปลากันก่อน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันของมแถวนี้นี่นี่ปลาทองเต็มไปหมดเลยแต่ทำไมปลาทองถึงอยู่ในทะเลนี่
มันปลานิโม่หรือเปล่าไม่ใช่ปลาทอง
อุ้ยชายเกิลฉันได้ปลาตัวแล้วเอาละปั๊บ นี
เอ่๊ะ
ดิ้นดิ้นดิ้นมาดิ้นมาดิ้นนี่เอาไปย่างย่างกินปลาดีกว่า
เย่เย่เย่เย
อุ้ยได้ปลามาตัวชายเกิล่ อุ้ยฉันตื่นเต้นมากเลยเนี่ยปลาตัวนี้เนี่ยย่างไฟว้าว มันต้องอร่อยมากแน่เลย
โอ้ฉันเริ่มได้กลิ่นหอมๆแล้วบันนี่
ยำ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  โอ้ยกินไปแล้วอยากเกลเอ๊ะ
โอ้
ก็อยากกินด้วยเหรอ
ฉันอยากกินด้วยต้องไปหาปลาเพิ่มมาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 ฉันได้อีกตัวแล้วชายเกิลอุ้ย
ี เอ๊ะ บันนี่
ปลาไก่ปลาไก่ชายเกิลปลาไก่
<laughs>
เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นปลาไก่ย่างชายเกิลกินได้นะปลาไก่ย่างเนี่ย
ทะเลนี้มันมีอะไรแปลกๆดีเนาะ
ใช่
อืมเหมือนไก่ย่างเลยอะ
ว้าวเจ๋งมากเลยก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บแตงโมแป๊บว้าวแตง้โมแตงโมย่าง
โอ เดี๋ยวบันนี่แตงโมมันย่างไม่ได้เอาไปย่างทำไมเนี่ย
มันอร่อยไหมชายก็ลองกินดูที่แตงโมย่างอ่ะ
อืมฉันว่ามันแปลกๆอ่ะบันนี่ ฉันว่ามันไม่ควรเอาไปย่างเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิเพราะว่าแต่มีอะไรแปลกเยอะแยะเลยนะโอ้เต็นท์เข้าไม่ได้
ที่เกาะนี้ฉันว่ามันแปลกทุกอย่างเลยอ่ะ
อุ้ยต้นมะพร้าวชายเกิลเดี๋ยวมันนี่ปีนเก็บต้นมะพร้าวหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ
ว้าวลูกมะพร้าวหล่นมาเต็มเลย
เย้ได้มะพร้าวจริงด้วย
อ๋อบันนี่ฉันว่าเอามะพร้าวไปเผากันดีกว่ากินมะพร้าวเผาเธอเคยกินหรือเปล่า
อุ้ยเคยกินบันนี่เคยกินตลอดแหละนี่เอามะพร้าวไปเผาเผาใครเผามันนะชายเกิลกลิ่นเริ่มมาแล้วนะเนี่ย
ว้าว มันน่าจะอร่อยมากแน่เลยน่ะ
นี่เรามาเอาตัวรอดกันบนเกาะเหรอเนี่ย
เอาชีวิตรอดบนเกาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน่ะ
อืมกลิ่นหอมแล้วใจก็บันนี่กินแล้วนะอร่อยนะโอ้ยฉันว่าเราเราเดินสำรวจรอบเกาะนี้ดีกว่านะเผื่อมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะชายเกิลไป
บันนี่เธอเรียกอะไร
อ้าวชายเกิลรู้ได้ไงว่าเป็นฉันนี่โอ
โอ้
อุต้ส่าห์มานั่งแอบเล่นอยู่ตรงนี้
ย เกาะนี้ก็มีกันอยู่สองคนแหละ
อุ้ยจะจับจับปลาจับปลา
<laughs> โอ้ยเธอสนุกขึ้นมาแล้วเหรอบันนี่
ใช่ฉันรู้สึกสดชื่นมากเลยเนี่ยนานๆได้ออกมาเกาะทีหนึ่งโอ้ยแถมยังเป็นเกาะส่วนตัวด้วยชายเกิล
ฉันนะอยากจะบอกว่าฉันชอบเกาะนี้ที่สุดเลยอะ
ใช่ฉันก็ชอบเกาะนี้อุ้ยหลังหินนี่ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่เลยฉันว่าอุ
มันอาจจะมีป้ลาหรือมีตัวอะไรอยู่ก็ได้นะเพราะว่าหลังหินมันสงบน่ะ
ย วิวสวยมากเลยชายเกิลดูสิเฮ้ยตกใจ ว่าตายแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
คนจมน้ำชายเกิลอือ เจอแล้วชายเกิลเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
โห
เฮ้ยอย่างกับคนเลยอะ
เฮ้ยบันนี่ฉันจำได้
อะไร
ฉันเคยดูการ์ตูนตัวนี้มันคือลูก้าปีศาจทะเลบันนี่
เฮ้ยลูก้าเงือกทะเล
ใช่
เฮ้ยแล้วทำไมมาเกยตื้นอยู่ตรงนี้ชายเกิล
ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเขาไม่มีชีวิตแล้วน่ะ
ตื่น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 
โอ้บันนี่อย่างนี้เขาจะตื่นไหมน่ะ
ตื่นยัง เออชายเกิลฉันว่าเราพาเขาไปโรงพยาบาลที่เมืองเราดีกว่า
ฉันก็ว่างั้นแหละต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วแหละเพราะถ้าอยู่อย่างนี้ตลอดนะฉันว่าไม่น่ารอดน่ะ
โอ้ยงั้นรีบพาเลยพาขึ้นเรือเลยไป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 โอ้โห แล้วทำไมเกยตื้นตรงนี้เนี่ยฉันว่าต้องเจออะไรไม่ดีแน่เลยเออเออโอ้ยหนักมากเลยเนี่ยโอ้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 แล้ววันนี้ก็เป็นกระต่ายตัวเล็กๆด้วยชายเกิลก็ไม่ช่วยแบก
โอ้โอ้โอ้
ปิ้งลูก้ากินไหม
เดี๋ยว
อ่ะปิ้งไม่ได้เหรอ
บันนี่เราจะไปช่วยเขาไม่ใช่เหรอจะไปปิ้งได้ยังไงกันล่ะ
อ่ะไปไป เออพาขึ้นเรือ กลับบ้านดีกว่า
ไปกันเถอะ
อ้าวลูก้าหล่นชายเกิลหยิบลูก้าขึ้นมาหน่อยลูก้าไว้เดี๋ยวบันนี่ขับเรือ
ได้เลยได้เลย ไป
ไปกลับบ้าน โอ้ในที่สุดเราก็มาถึงสักทีอ้าวชายเกิลเธอล่วงน้ำไปซะแล้ว
ว้า ว วันนี้เธอมารับฉันก่อน
ชายเกิล ล่วงน้ำซะแล้ว
เออ
ให้ตายเธออยู่ไหนเนี่ยแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าเธออยู่ไหนชายเกิ
บุ๋ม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 เธอโยนเสื้อชูชีพลงมาหน่อยฉันจะได้ขึ้นไปได
ล ขึ้น้มาโอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้นะเธอเนี่ย
โอ้ยเธอนี่ขับเรือไม่ดูฉันเลย
แหมตกน้ำเองแล้วมาโทษคนอื่นคืออะไรชายเกิลฉันละงงแล้วเนี่ยโอ
โอ้เทียบท่าเลยจ้า
้ในที่สุดเราก็มาถึงสักที โอเคเทียบท่าเรือเป็นที่เรียบร้อย
โอเค
ชายเกิลเธอถืออยู่นะลูก้าน่ะ
ใช่ฉันจับลูก้าอย่างดีเลย
โอเคถึงแล้วพาลูก้าขึ้นมาข้างบนชายเกิล
ฮึบ
เอ๊บ
โอเค
อ่า
เราต้องพาลูก้าไปเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ้ย
บันนี่
เอ้ย ลูก้าหายไปไหนอะ
เฮ้ย ลูก้าหาย
จะพาไปโรงพยาบาลลูก้าหายไปไหนเนี่ย
ฉันว่าเมื่อกี้ฉันจับดีแล้วนะ
เออ
เอ๊ะลูก้า
ลูก้า
นี่เธอช่วยมองหน่อย
ลูก้าอยู่ไหนเนี่ย
บายบันนี
หรือว่าเข้าไปข้างในอะอะไร
่ ลูก้าเธอเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยทำไมตาแดงอะ
เออ
ลูก้าตาแดง
เว้
ว้าย
ย
ว้า ลูก้ากลายพันธุ์ เฮ้ยชายเกิลเมื่อกี้เธอไปโดนอะไรมาน่ะ
เจอลูก้าตาแดงแล้วก็ลิ้นยาวออกมาเลยอะ
ลูก้าตาแดงเหรอ
ใช่แถมมีเลือดไหลออกมาจากตาด้วยอะนั่นไง
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เฮ้ยตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยว้ายบันนี่หนีก่อน
ใช่ใช่ใช่บันนี่ หนีหนีหนีสิ
โอ้
เอ
ยอุ้ยมันตามเราใหญ่เลย
อ ว้า
อุ้ยมันตามชายเกิลมันตามชายเกิล
ว ว้าวใช่ก็ว่าใช่ก็ว่าโอ้
อ้าวชายเกิลเธอไม่รอดนี่
เฮ้ยลูก้านี้ทำไมมันโหดอ้ายพาฉันไปโรงพยาบาลก่อน
ชายเกิลไปกับฉันเลย ชายเกิลเธอไปด้วยกันแล้ว ว้ายไม่รอด
เฮ้ยลูก้าไปไหนแล้วน่ะ
ไม่รู้ไปตามจับมันแล้ว ทุกคนลุงเห็นลูก้ามั้งไหมลูก้าฮะลูก้าเหรอลูก้าอะไรอะลูก้าลุงหันมาก่อนมาคุยกันหน่อยลูก้าลุงรู้จักลูก้าไหมเนี่ยลูก้าอะไรฉันไม่รู้จักเอ้ยอะไรเธอเนี่ย
เราต้องบอกทุกคนแล้ว ใช่ใช่ลูก้า ตัวสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวๆนะลุง
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นอย่ามาป่วนฉันไปตรงอื่นเลยไปโอ้ยลุงคนนี้
เฮ้ย
นิสัยไม่ดีเลยอะ
ใช่ใช่ใช่บันนี่
ไปถามลุงคนนี้ดีกว่าลุงลุงลุงเห็นลุงเห็นลูก้าไหมเอ้าลูก้าอะไรเหรอครับ
ลูก้าที่เป็นตัวเขียวเขียวน่ะลุง
เออไม่เห็นนะลองไปถามลุงที่อยู่ตรงโรงแรมเลอแกลนตรงนู้นดูสิได้ได้ครับลุงขอบคุณมาก
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ มานี่มาเร็ว
ลุงลุงลุงเห็นลูก้าไหมลูก้า เออลูก้าอะไรเหรอข้าไม่รู้จักเลยลูก้านะลุงลูก้า ลูก้าที่มันตัวเขียวๆอ่ะลุงรู้จักปะเนี่ย
ใช่ ตัวเขียวเขียวผมหยิกหยิกนิดนึงอ่ะ
อ่ารู้จักปะเนี่ยไอ้ฉันได้ยินไอ้ลูก้าอยู่นั่นแจ็คเกิล
เฮ้ย ว้าย บันนี่
ฉันว่าเราไม่ต้องถามแล้วแหละลูก้าตาแดงขนาดนี้มันปีศาจร้ายชัดๆโอ้ชายเกิล้ข้างหลังเธอ
เอ ย ฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่าบันนี
ว้า
่
ย โอ้ยมันตามเราไม่หยุดเลยทำไงเดีย
เอ้ย
อย่างนี้ต้องจัดการ น
บันนี่ฉันว่าเราไม่น่าเอาลูก้ากลับมาเลยนะ
ี่ โอ้ยมันเป็นผีร้ายฉันว่าลูก้าตัวนี้ต้องเป็นผีร้ายแน่ๆเลยตอนที่เราเอามาคือลูก้าน่าจะตายแล้วแน่เลย
ฉันก็ว่างั้นแหละบันนี่ไม่น่าพามาเลยนะ
มันต้องเป็นลูก้าต้องสาปชัวร์เลย เฮ
เฮ้ย้
ยแค่พูดก็กลัวแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้เราก็พาลูก้าปีศาจเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยอ่ะถ้าทุกคนเจอต้องไม่รอดแน่เลยอ่ะ
จริงด้วยงั้นเราตัดไฟแต่ช่องลมดีกว่า
เฮ้ย
นี่เลยสร้างกำแพงกั้นบ้านเรากับเมืองไว้ลูก้าจะได้ไม่มาบ้านเรา
เฮ้ยจริงด้วย
นี่แน่ทำกำแพงไว้ชายเกิลคราวนี้เราก็จะรอดกันแค่สองคน <laughs> เราพาภัยพิบัติมาหาคนอื่นแต่เราเอาตัวรอดก็พอแล้วเนาะ
จริงฉันว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะบันนี่
<laughs> โอเคงั้นเราสร้างหอคอยอีกอันหนึ่งขึ้นมาเพื่อสังเกตดูถูกต้องชายเกิลนี่เลยงั้นหอคอยอยู่ตรงนี้ชายเกิลหลีกไปหน่อยชายเกิลมาขึ้นไปดูสังเกตการณ์กันดีกว่า
สังเกตการณ์
แง่คราวนี้เราก็เห็นเมืองทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ลูก้าก็มาทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนฉันเชื่ออย่างนี้เพราะเรากั้นไว้หมดแล้วชายเกิล
ฮ่าสุดยอด เฮ้ย อย่างนี้บันนี่ ฉันว่าทีนี้ถ้าเราเห็นลูก้าเราก็ประกาศบอกทุกคนได้ ก็เป็นการไถ่โทษเราได้สักหน่อยหนึ่งแล้วแหละ
ถูกต้อง
ฉันว่านะ
จริงด้วยผักกาดผักกาด
ประกาศต่างหาก
อ้าวหายตายแล้วชายเกิลงั้นช่วงนี้เราดูสังเกตการณ์กันไปก่อน ชายเกิลเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ยฉันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยลูก้าคง
หรือ
กลับบ้านไปแล้วมั้งฉันว่าลงทะเลไปแล้วแน่เลย
ไอ้ฉันว่าก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็ไปอาละวาดอยู่ที่อื่นนะบันนี่
จริงเหรออุ้ยไม่ดีนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยฉันเห็นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้
ไอ้
ย
วายเฮ้ยดีนะเราอยู่บนหอคอย
บันนี่ เฮ้ย ใช่
เฮ้ยดีนะเราอยู่บนหอคอยนะ
โอ้ ที่ปลอดภัยของเราแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ ไงล่ะไม่โดนนะสิอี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 ชายเกิล
ฮ่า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 สุดยอดไปเลยนะ
นี่แน่เจอบันนี่หน่อยว้าย
ว้า
ชายเกิลเธอยืนผิดที่นะเนี่ย
ย
นี่ต้องยืนเหมือนบันนี่เนี่ยบันนี่ไม่โดนหรอกเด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 ้เดเดฮ่าลูก้าไม่โดน
โอ้ โอ โอ้โหแต่ว่าหอสังเกตการณ์ของเธอมันกำลังจะไปหมดแล้วนะ
ยังไงลูก้า ไม่ไปบันนี่ยิงลูก้าอยู่มาสิลูก้ามาสิว้าย บันนี่หล่นชายเกิลช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
ว้าย บันนี่ เออ
ไม่รอดชายเกิลฉันกลัวคราวหลังเราจะไม่เป็นคนดีแล้วนะถ้าเป็นคนดีแล้วก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นเราอย่าเป็นดีกว่า
ใช่
บางครั้งเนี่ยบางเรื่องเราต้องเพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่มันอยู่ภายนอกบ้างเราอย่าทำอะไรตามใจตัวเองไปตลอดไม่ดีนะเนี่ยเหมือนรอบนี้เนี่ยเราเอาลูก้ามาโดยที่เราไม่รู้ว่าลูก้ามันคือลูก้าปีศาจแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงดีอะชาวเมืองก็ต้องพลอยวิบากกรรมไปกับเราด้วย
งั้นเราต้องจัดการลูก้าให้สิ้นซากเลยบันนี่
หุยนั่นไงตาแดงๆมันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยฉันก็ดูสิ
เฮ้ย มันอยู่หน้าบ้านทางนู้นน่ะ ฉันว่ามันกำลังหาเหยื่ออะไรอะบันนี่
เอ้ยมันไม่เรานี่แหละเหยื่อ
ว้าย
ชายเกิลงั้นฉันยิงนิวเคลียร์เลยนะ
ยิงไปเล
นี่ อ้าวไม่ตายลูก้า
ยเออ
โอ้ยไม่รอดทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเก้าด้วยนะต้องหาวิธีการจัดการกับลูก้าให้ได้